โอ้ไม่เป็นไรครับอยากอยากถ่ายตอนราดน้ำเนี่ยน่ากินมากเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ยแม่ค้าใจดีให้ชิม
ชิม
โอ้โหนี่ครับ
ใครลูก
ลองชิมดูครับ
ขอชื่อ แฟด
อืม
อ๋อโรสลินนู่น
ป้าสั่งอะไรวะ
โอ้ยสั่งให้พี่ตานี่หว่าอ้าวเท่าไหร่เท่าไหร่ไหม
อ๋อกระเป๋า
เจ็ดสิบสอง
ถ้าขอแบงค์ร้อยไป
โหอร่อยมากไอ้แบบนี้แก้วเท่าไหร่ครับที่ราดๆเนี่ย
สี่สิบ
สี่สิบแล้วถ้าเป็นห่อครับ
สามห้าค่ะ ขอแบงค์ร้อยใบ
สามห้าอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงนะน้อง
มาแกะดูดิ
อร่อยใช่ไหม
ร้อยแกะให้ไม่หมด
อืมนี่ครับ
ค่ะเจ็ดสิบกว่าเขาเป็นคนบอกให้สั่ง
อืม
ให้สั่งสี่สิบห้าแล้วมันมีค่าส่งยี่สิบเจ็ดเออเจ็ดสิบกว่าบาท อันนี้เป็นแผ่นใหญ่ ถ้าอันนี้คือฉ่ำเล็ก
อืม คือสำเล็กคือมาเป็นแก้วแบบนี้
ฉ่ำเล็กจ้า
อืม อันนี้นั่งดูหนังไปแล้วเคี้ยวไปได้เลยนะแบบนี้เนาะ
ใช่
โอ้โฮอันนี้ดูหนังได้
นี่อันนี้
อืม
อันนี้เป็นตัวเล็กใช่ไหม
อันนั้นยังครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรไม่ซื้อไม่เป็นไรกินได้ คนเราต้องชิมดิ
โอ้โฮ
อยู่สาย
นี่ครับลองชิมดูนะครับทุกคน
จ่าย
สี่สิบกว่าบาท
ที่ว่าพี่ตาเขาให้เขาให้สั่งมัน
อื้อฮือ
เออ
สี่สิบห้าบาท แต่ว่ามันมีค่าส่ง
สมราคา
ฟินมากฟินฟินฟิน
เจ็ดสิบบาทเอาฝากให้เขาด้วย
อืม
มันมีสายสะพายอยู่ข้างในไง
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อืมทุกคนดูครับ
เดี๋ยวเขาก็มาจ่ายของเขาเอง
โอ้โฮฟินว่ะ
เออ มีผัวเขา
อื้อฮือ
เออ จะไปเอาอะไรกระเป๋าสี่สิบกว่าบาท มันก็
ตอนแรกจะเอาหลายที่แล้วพูดโดนหลอก
เขาบอกให้สั่งให้หน่อย
มีที่ปั่นพริกสามสามชั้นนั่นน่ะที่ปั่นห้าบาท
เออเห็นไหมล่ะ
สามสิบเก้าบาท
สายก็ปรับระดับ
ที่ปั่นพริกมันพอดี
มันปรับสายได้
เออ
เลื่อนได้สายอ่ะ
อะไรไม่สำคัญนะให้มันใส่เงินได้ก็พอใช่ป่ะ
ก็เหมือนตัวเนี้ยเหมือนอันเนี้ย
เออ
เย็บป้าขายทิชชู่มาขายร้อยหนึ่ง
เอ้ย นี่พี่ต่ายต้องซื้อไอ้นี่ คุณยายขายกระเป๋านะพี่หมวยนะ นี่นี่นี่ที่พี่หมวยห้อยไอ้เต้ยห้อยนี่คุณยายขายกระเป๋า
อ๋อไอ้หน่อยยังไม่ได้ใช้เลยซื้อมาอีกซื้อมา นอกเขต
นอกเขตเทศบาล
โอ้โฮสุดยอดเลยครับ
เกาเกาหลีสำเพ็ง
ผมเอาแบบเป็นกระปุกกระปุกเท่าไรครับ
สี่สิบค่ะมีชามเล็กก็ชามใหญ่ค่ะ
เอากระปุกหนึ่ง เอาเอาฉ่ำๆ ตก
เอาเล็กหรือใหญ่ดีคะ
เล็กใหญ่นี่คือหมายถึงว่า
แผ่น
แผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่ค่ะ
เนี่ย
อันนี้แผ่นใหญ่
อ๋อ อ่า
อันนี้แผ่นใหญ่
เอาเอาแผ่นเล็กดีกว่าครับแผ่นเล็กดีกว่า
แล้วก็แผ่นเล็ก
โอเค โอเค น้ำราดพอไหมคะ พอไหม แค่ที่พี่ราดนี่พอไหมคะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวราดซ้ำ
อาไม่ไม่รู้แม่ค้า
เอาไม่รู้ไหมคะงั้นราดให้เขาไปอีกเออเผื่อเขาจะไปโฆษณาให้เรา
อืม เห็นแล้วน่าสนใจมากเลย นี่ราดแล้ว
ค่ะอยู่ที่ไหนคะ
อ่า ผมอยู่พระราม2ครับ แต่ผมก็ถ่ายคลิปเรื่อยแหละครับ
เปิดอ๋อเปิดรับออเดอร์อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ไปทั่วเลย
หรือว่าเปล่าไม่ได้รับหิ้วเนอะ
ไม่ๆๆทำเพจครับทำเพจครับ
อ๋อ โอเคค่ะ เพจไหนคะเดี๋ยวพี่จะได้ไปตาม
เพจ ได้ครับ นี่
ตาม
ใครเคยทานใครเคยกินอะไรลักษณะแบบนี้
อันนั้นทำใหม่
คอมเมนต์บอกกันด้วยครับโอ้โหน่ากินมากแล้วผมชิมแล้วแม่ค้าใจดีด้วยอร่อยมาก
อันนั้นนะคะ อันนั้นคือที่พี่เคยชิม
เพจไหน
ตอนแรกว่าจะถ่ายอย่างเดียวนะแต่พอชิมแล้วอร่อย
อันนี้ทำใหม่
ไม่เป็นไร
จริงเลยต้อง
พี่
ทำไม่
ซื้อเลย
ลองเปิดฝานะพี่
ซื้อไม่ว่า
อันนี้ไม่
ดม
เลย
ได้ซื้อเพราะเกรงใจนะซื้อเพราะอร่อย
พี่ดมมันกลิ่นมันจะขึ้น
เออขอบคุณค่ะ
กลิ่นมันขึ้นป่ะ
นี่ขอบคุณครับแม่ค้าครับ
เพจไหนคะ พี่จะได้ไปตาม
อ่าเดี๋ยวบอกเพจนะครับ เพจผมชื่อหน้าหม้อครับ
เอ่อ TikTok เหรอ?
นี่